สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้สิไปหาอยู่หากินจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปหาขุดจิดลอพี่น้อง <coughs> ว่าเอิ้นจิดโป่งนะพี่น้อง แม่นบ่ <laughs> ขุดจิดโป่ง หาขุดเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้แหละ หาไปกับคุณพ่อกับคุณแม่พี่น้อง ไปสามคนนี่แหละพี่น้อง สามคนแม่ลูกพี่ <laughs> จักสิมาบ่มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่เสื้อเจ้พอลล่าเพิ่นเอาให้พี่น้องมื้อนี้ ใส่เสื้อเจ้เพิ่นเอาให้ กะเพิ่นเอาให้กะแต่บ่ได้ค่อยใส่พี่น้อง เพราะว่าว่าสิเก็บไว้หั้นนะ แบบว่าบ่อยากใส่หั้นนะ <laughs> นี่พ่อกำลังสิหาขุดอยู่พี่น้อง จักสิได้หรือบ่ได้ จักสิโตใหญ่โตน้อยแหละ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเนาะ ขุดขวยแมงจิดลอหรือว่าจิดโป่งพี่น้อง บ้านบ่าวสีเอิ้นจิดลอพี่น้อง จักเพิ่นพาเอิ้น <laughs> เพิ่นจิดลอ ขวยจิดโป่งหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ ถ้าไปติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องว่าโตใหญ่หรือว่าโตน้อยพี่น้อง
โตใหญ่
โอเคพี่น้อง ได้โตใหญ่อยู่บ่บัดนี้
ใหญ่อยู่
ไป
พอกินได้พี่น้อง
โตบักใหญ่พี่น้องนี่ นี่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ โตบักใหญ่
เอฟซีทุกคน มาขุดจิดอมานี่ หาแจ่ว
ขุดจิหล่อพี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้
บ่มีแนวกิน หาป่นแลง
โอ้ แล้วกุบใหม่กุบมาแต่ไสเนี่ย
เอาพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาซื้อ เพิ่นเห็นกุบค่ะ
เพิ่นเห็น เพิ่นกะฝากเงินมาแต่โดนนะพี่น้อง
เออ หากะซื้อพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ พ่อใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทย
เพิ่นอันฝากเงินมาแต่ไปหาปลาพี่น้อง ไปหาปลาตะกี้พู้น เพิ่นเห็นกุบขาด เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ซื้อกุบพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ให้ถืกเลขสามโต ก็เพิ่นฝากเงินมาก็ยังบ่ได้ไปซื้อพี่น้อง
พี่น้อง
หาก็ได้ซื้อ
รอแลง
ขุดจิหล่อพี่น้องมื้อนี้ หมานอยู่บ่เนาะ
โอ้ย มดกัดพี่น้องเอ้ย สิเด้ มา
อ้าว กบตีนเนาะ ปีนี้ยังบ่ได้ขุดจักเทื่อได้ปีนี้จิหล่อเนี่ย โอ้ ขวยหลายเนาะ
หูเห็นหู
แม่นบ่ฮูจิหล่อ นะเห็น นี่ นี่ ฮูมันพี่น้องนี่ นี่ ฮูมัน
จิหล่อ เห็นฮูมัน
เออ ฮูจิหล่อน่ะ นะ เอาตัวน้อยแท้นี่
น้อยแท้
นี่ นี่ น้อยดีนี่ เนาะ
โอ้ย จะพอกินนี่
ครับ โตก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย โตใหญ่โตน้อยนี่ โตใหญ่โตน้อยพี่น้อง
เป็นหม่องๆ เลย
ได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวเป็นไงนึงนี่ โอ้
ยังไง
พงปีกะเลยเนาะ พงปีกะไอ้น้องทั้งพี่ โอจิรอก็ได้พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพี่น้องคันว่าหาคนจิตดอจิตนาย บ้านบาสีเอิ้นจิตดอพี่น้อง จิตรอครับ
ไทยเพิ่นฮ้องว่าแม่งอีหยัง
คนไทยเอื้อห้องประมาณแมงจิโป่งมันอยู่
ที่โป่งบ่
จิโป่ง
จะดีเนี่ย
จิงดีดกะมันจินายบ้านเฮาพี่น้อง จิงดีด บ้านบ่สีเอิ้น จินาย
นายมองไหน
นาย
นี่พี่น้อง
คนไทยดื้อห้อง
ได้อยู่บ่เนาะดุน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  สิเป็นตัวใหญ่มันคือตัวน้อยใช่ โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวนี้
รอนะ ครู
จังมันน้อยกะละอ้อ บ่อยากพ่ออยากกิน
น้อยโพดน้อยโพ
น้อยโพดน้อยโพดพี่น้องเอ้ยตัวน้อยกะ
บ่ ยามไหนสิพ่อกินพี่น้อง
เมืองแน่
เมื่อใส่ขี้ลงหมดแล้วน่ะ
สังเกตเด็บกับอันสังเกตมือกับจิตดอพี่น้องโอ้ยต่างกัน
เห็นแต่มือ
เมียน้อยอะดิ
น้อยโพดน้อยโพจะเฮ็ดเวียกเพียงพี่น้องเอ้ย
คือประเทศเวียกกันน้อยเนาะ แต่ว่าหัดเราหักกันใหญ่บ่จ้า <laughs> มาขุดอยู่หน้าเบาสีเองพี่น้องมานี่ตะกี้อยู่หน้า ใกล้กันพี่น้องเมื่อกี้นี่มานี่เบาสีมาขุดหน้าเจ้าของ หน้าสิโตใหญ่มั้งพี่น้องมานี่ ลองมึงดู ดุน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  จ้าเอ
ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่กัน
โอ้ใหญ่เลยตัวนี้พี่น้องเอ้ยต้นอะไรมีก้นขี่ขาวสวยอยู่ นี่ โอ้ ให้มาอยู่บ่เจ้ากับแม่
ดึกดึก
เด็ก
มันก็มันมีเสียงเด็กแล้วเนาะ
ใส่ เนาะมันเอาเสียมไม่ใส่บาขุดนี่
มันเอาเสียมไม่ใส่คุดพี่น้องคือบ่มีเสียม
แม่นเอาเสียมมาใส่ขุดนี่ ห่านโคตรบันนี้โคตรเดี๋ยวนี้เมื่อยได้แบบนี้ ยังมาถึงอยู่พี่น้องโอ้ เลิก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  ใช่
ไปกินอยู่บ่
เสียกินอยู่ว่าแดงนี่ แดงนี่มันปนจิตดอพี่น้องปนจิตโป่ง จิตนาย จิงดีดนะ <laughs> ออกมาทุกอย่าง เอ้ายังมาหอดอยู่บ่นี่ เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่บ่นี่ฮะ
โอ้
เฮ้อ
กระโพดกระโพดดอกพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นมาชมน้ำหนามัน หัวขาด
หัวขาดเพิ่น
มันดึก
<laughs>
ตัวบ้าไง
ตัวขาดพี่น้องเอ้ยแน่
คอขาดมันดึกโพดดึกโพ
เด็กโพเด็กโพ จักแม่นเอาเสียมันจะใส่คุด กูละเกียดหรอกเห็นว่ากัน นี่พี่น้องพอลึกมากินนี่กัน อ๋อ หมานนี่พี่น้อง
ตัวน้อยมันผัด ตื้นอยู่พี่น้องเอ้ยตัวน้อย
มานมานมานนี่มึงนี่ ใกล้ๆสิพ่อเลยพี่น้องสามไม่ลูกมาแดง รูต่อไป รุ่นฟ้าหูใหญ่แห้หูกบคุณว่านี่ มึงพี่น้องเบิ้งหูนี่มันมาหูจะโดนี่ โอ้ใหญ่ดีเป็นหูกบหูเขียด
ปันหูกบดิ มันเสียมให้ขุดเนาะ
ทั่วตัวน้อยนั่นกะ เงือดจูพี่น้องมึงเทื่อนะ ยามมันนะขีนแข็งแข็งมันขุดลงได้เลย ย้อมอยู่นี่กะ ขุดลงลึกอีกโอ้ตัว ว้าพี่น้องจนแนมมันบ่เห็น มันตื้นที่มันลึกเลย มาแล้วมาแล้ว มันผสมอันมัน เด็กอยู่พี่น้องนี่หูกระบากใหญ่ไง ตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่ตัวมันกะ
ปิดตีนอีก
พี่กัดนะแม่นี่เฮ้ย
ออกแล้ว
พี่ตีนน้ำบ่
มันเต้น
หาก็ได้ ของวาซีกินพี่น้อง โอ้อิ่มสมจัก มาอีกแล้วป้าตัวเป็นไงตัวนี้
อย่ามัน
ไงไง
ตรงนี้ โอ้คนขี้ขาวสวยอยู่
อย่ามัน ไป
ปิดตีนมาเลยมันเต้น
ปิดเดี๋ยวดิ รุ้นเบิ่งควยต่อไป หลายหลายพี่น้องควยจีดอเนาะ
ที่จะเมื่อยอีกพี่น้องเอ้ย
เมียแนมไปนะกุจุกุจุอยู่พี่น้องเอ้ย ได้พี่น้องควยจีดอนี่ ปกตินี่ ยามนี่ตัวบ่ใหญ่พี่น้องยามแต่ปีนี้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ว่าอยู่ปีนี่ มารุ่นบนนำกันพี่น้องมาพอเสียตัวใหญ่มาขึ้นตัวน้อย รุ่นเบิ่งพี่น้อง มาให้เบิ่งไปรุ่นต่อไปพี่น้องขอยจิตรอ ใส่
เดี๋ยว
พี่น้องห่อแท้บ่นี่เฮ้ย ขุดไว้อยู่พี่น้องเอ้ยอย่าว่ามันง่ายเลย
ไม่สุด เอาแบบสุด
ขุดไปขุดมาบัดสุดพี่น้องขุดบักเด็กๆ
เฮ้ยคุณมา สุด เมื่อยเด้
<laughs> พี่พอเมื่อยเลยพี่น้องมานี่ เสียพี่น้องบ่าวสีขุดบางเทื่อกา ขุดลงมาดึกพี่น้องได้ แต่ขุดนะ บ่ได้จิตเรา
แม่ก็ต้องขุดลงไปเนาะ
ขุดมาดึก
แต่ผมมีจัง
เบิ่งยิงแม่ขุดต่อบัดนี้ สิได้ตัวใหญ่เดี๋ยวบ่สิได้ตัวน้อยเดี๋ยวบ่สิแห้ว ฮัด ฮอดแล้วจังโอ้ตุ้ยตุ้ย นั่นโอ้เขาเดียวฮอดนี่โอ้หมานแท้นี่
สมมันขี้ข้านขวัดพี่น้อง
ตัวน้อยก็มันตื้นพี่น้องตัวน้อยก็
ตัวใหญ่ก็เลิกลึกกระโพดกระโพ
ตัวน้อยก็ตื้นตัวน้อย แต่บ่ไหวเอ้ยตัวน้อยแบบนี้ น้อยก็น้ำอิ่มหั่นละ หาก็ได้ซ้ำนี่พี่น้อง
วันนี้แม่มาเป็นมือกล้องพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องเด้อมาขุดขวดจิตรอนกันพี่น้องขวดจิตโป่ง ได้สิมานสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
แม่เมื่อยนะให้บ่าวสีเพิ่นคุดเปลี่ยนพี่น้อง
เดี๋ยว หาหูก่อน เห็นหูเลยพี่น้องก่อนนี่ เดี๋ยวเอาพี่น้องเอ้ย
ดินกะพงพงผลบ่ตกพี่น้องเอ้ย
เขาเดียวถึงนะพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่
จังไม่น้อยกะหรอ บ่อยากพออยากเห็น
ซ้ำน้อยยามได้สิพอกินติ้
โอ ยเขาเขียวแมงกะเบิดพี่น้องเอ้ย
กระโพดกระโพจะเฮ็ดเวียกไปชังบ่
จักแม่นเฮ็ดไปสั่งนอนอยู่ซื่อกะ
น้อยน้อยหั่นน่ะ
มันไปไถให้ไถนะ หามันคุยต่อไปพี่น้องเอ้ย
โพดกระโพวันน้อยจิโดก็เฮ็ดเวียกไปชัง
น้อยกระดกกระเดีย
ใหญ่บ่นี่เนี่ย
เดี๋ยวหาเห็นแต่มือ จิโดจักอยู่ใส่พี่น้อง
โอ้มันน้อย เดี๋ยวมันน้อย
น้อยก็ได้โตเนาะเดี๋ยวก็พอกินเองมัน เมื่อป่นชะน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
มารุ่นคุยต่อไปพี่น้องสิมานได้บ่ มือบ่ได้บังกล้องแล้วปะ
บางแล้วว่าเห็นคนง่อยๆอยู่
อ้าวเห็นว่ามันมีอันบังน้ำเนาะมือใหม่พี่น้องเอ้ย กำลังสิสอนแม่เป็นมือกล้องพี่น้อง สิได้อยู่บ้านอ๋อ
บ่สีหาก็ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นขุด สามตัวนี้แหละทำสิได้
ตัวนี้ก็น้อย แต่ก็ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็ยังใครก็ตกกันนี่อยู่
เออใหญ่เตอะ
ตกกันนี่นะเอ้าเฮ้ย
เด้นะหัวเข่า
นี่โอ้ยตัวน้อยก็อย่างเฮีย ตัวกินนี่นะ น้อยพี่น้องกินนี่ พี่น้องคุยต่อไปพี่น้องนี่คุยที่รอนี่โอ้อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย ใครอยากมาขุดมาขุดเด้อพี่น้องเด้อ
มาปนดิ
มาขุดเลยเจ้เด้อมาขุดอยู่หน้าบ่อสี อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยคุยที่ดอนะคะแนนอื่นนี่คือสิอึดอยู่ เฮ้ย
หาโหมันก็ย่างย่างจิโดกระดินพง
มันย่ามัน ขึ้นคณะแล้วไหมเนาะ
น้ำถมหัวมันก็ขึ้น
เฮ้ย นี่ โว้ว
<laughs> เดี๋ยวน้อยกระเด็นเต้นดองดองพี่น้องเอ้ยมันหนี
พี่น้องเบิ่งเอาใกล้ๆนะ ตัวใหญ่วะพี่น้อง
ไล่เอานี่ก็บ่
กระโพดกระโพขุดเด้บักเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ ไปหาคุยใหญ่ก่อนมาเลย
ขอกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสีในเด้อพี่น้องขอฝากช่อง ทำโฟซีทุกคน
มาแล้วพี่น้อง ตัวต่อไปพี่น้องว่าสิมานได้บ่ประมาณสิแห้วหรือบ่แห้วพี่น้อง
ขอฝากช่องน้ำซีทุกคน ให้บ่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสีเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
บ่าวสีว่าฝากก็ได้กดแชร์ขอฝากเนื้อฝากตัวว่ะน้ำซีทุกคน
ใหญ่แท้หวย
หมด เมื่อยได้บ่
เมื่อยแล้วบ่
เอามือนะ
พ่อเพิ่นก็ว่าเมื่อยได้พี่น้อง มันดึกเพิ่น
โอ
กินเนาะเนี่ย้ คนกิน คนใช้น้ำละลาย
ซ้ำได้ๆก็กินบ่เบิดบ่
คน พอพลซื้อน้ำในลายเพิ่นปะ
มันเหนื่อยไหมเนี่ย
เก่งเอาวะ
เก่งใช่มักบวบบ่
เก่งกินเหล้าเอาวะ โอเคพี่น้องสวัสดีสเก็บภาพบรรยากาศไปสำหรับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาซีเด้อฝากเป็นกำลังใจต่อๆไปพี่น้องบ่ปาบ่ถิ่มกันพี่น้องเบิ่งกันต่อไป
ก็ได้กดแชร์ให้บ่าวสีในเด้อพี่น้องอีซีทุกคนสบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุขคนพี่น้อง
เอาว่าก่อนบัดนี้
สบายดีพอก็สิไปได้งัวพี่น้องก็สิขึ้นนะพี่น้องมื้อนี้ กา ไล่ก็พอได้กินพี่น้องมื้อนี้เนาะ ได้กะ เอาซ้ำนี่ก็พอก่อนพี่น้องปนกิน พอแล้วแรง หมอเอาลายพี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อนก็พอกะ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง โอเคพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี